ำกันค่ะ กำลังกินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามากินตำกุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ ตำซั่วกุ้งสดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ โตกำลังกินค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ ผักเฮาก็มีแรดิช มีมะระ มีผักกาดหอมพี่น้อง ผักบ่หลายค่ะ มื้อนี้มา มาพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง มีแคบหมูมาแกล้มคือเก่าค่ะ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แก้เผ็ด มา มาพี่น้องค่ะ เบิ่งกุ้งค่ะ เบิ่งโตกุ้ง กำลังกินค่ะ
เจ็บ เจ็บ
เป็นไง
อร่อย
อืม ใส่ผักกันจองลวกพร้อมค่ะ แซ่บพี่น้องค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดถนนอยู่ในหมู่บ้าน ก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อย ได้ยินรบกวนบ่น้อค่ะพี่น้องค่ะ เสียงรถขุดรถตักเนาะค่ะ คาบสองพี่น้อง เด้งๆ เลยค่ะ <laughs> แรดิชกรอบๆ ค่ะ ซดน้ำนะคะ แซ่บเนาะ ตอนน้อยๆ ค่ะ กรอบแฮง ตอนใหญ่แล้ว เขาไปตำปากพี่น้อง เจ็บปาก เนี่ย สวัสดีครับยัง ซดน้ำสะใจพี่น้องค่ะ
หมาเป็นไรอ่ะ ยายาด้วย
เหลือสองตัวพี่น้อง อ่ะ ไปแล้วลูกไป หลุดมือหลุดปากพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ เอ้า เหลือตัวหนึ่งค่ะบัดนี้ <laughs> สุดท้ายแฟนเราค่ะ เปา มีตัวอะไรเดินอยู่หลังอะ เปา มีตัวอะไรเดินอยู่อย่างเงี้ย ดูดิ เอาหน้าต่างดูอะ แม่ว่าต้องใช่ไหมอะ ตัวเงินตัวทองอะ
หนูกลัว หนูกลัวแม่ หนูนั่งใกล้แม่ได้ไหม
อยู่ตรงนั้นก่อน มันจะเดินข้างนอก
ฮะ
มันเดินข้างนอก ค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าตัวเงินตัวทองเพิ่นมาย่าง น่าจะย่างตรงกำแพงนี่แหละค่ะ ลูกชายย้านแหมพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ